ส่วนที่จังหวัดสตูลค่ะได้ปิดการแข่งขันวอลเลย์บอลชายหาดนานาชาติวอลเลย์บอลเวิลด์บีชโปรทัวร์สตูลฟิวเจอร์ประเทศเยอรมนีคว้ารางวัลชนะเลิศประเภททีมชายและประเทศออสเตรเลียคว้ารางวัลชนะเลิศประเภททีมหญิงค่ะ เมื่อวานนี้ค่ะที่บริเวณจุดชมวิวปากบาราตำบลปากน้ำอำเภอระงูจังหวัดสตูลนายชาตรีณถลางรองผู้ว่าราชการจังหวัดสตูลได้เป็นประธานในพิธีปิดการแข่งขันวอลเลย์บอลชายหาดนานาชาติวอลเลย์บอลเวิลด์บีชโปรทัวร์สตูลฟิวเจอร์ระหว่างวันที่ ยี่สิบถึงยี่สิบสาม เมษายน สองพันห้าร้อยหกสิบหก ค่ะโดยมีนายสมพรใช้บางอย่างนายกสมาคมกีฬาวอลเลย์บอลแห่งประเทศไทยท่องเที่ยวและกีฬาจังหวัดสตูลนายกองค์การบริหารส่วนจังหวัดสตูลตลอดจนส่วนราชการภาคเอกชนคณะกรรมการตัดสินนักกีฬาและประชาชนชาวไทยและชาวต่างชาตินะคะร่วมชมและร่วมเชียร์การแข่งขันกีฬาอย่างคึกคักท่ามกลางสายฝนค่ะทั้งนี้นะคะก็เพื่อเพื่อเพื่อเป็นการส่งเสริมการท่องเที่ยวของจังหวัดสตูลให้เป็นที่รู้จักของนักท่องเที่ยวทั้งชาวไทยและชาวต่างชาติโดยใช้กิจกรรมกีฬาเป็นสื่อกลางสร้างภาพลักษณ์ที่ดีและเพิ่มศักยภาพด้านการท่องเที่ยวรวมถึงสร้างรายได้ให้ประชาชนในพื้นที่อีกด้วยค่ะ
โดยผลการแข่งขันวอลเลย์บอลชายหาดนานาชาติประเภททีมชายรางวัลชนะเลิศได้แก่ประเทศเยอรมนี รองชนะเลิศอันดับหนึ่งได้แก่ประเทศเยอรมนี รางวัลรองชนะเลิศอันดับสองได้แก่ประเทศฝรั่งเศส ส่วนผลการแข่งขันวอลเลย์บอลชายหาดประเภททีมหญิง รางวัลชนะเลิศได้แก่ประเทศออสเตรเลีย รางวัลรองชนะเลิศอันดับหนึ่งได้แก่ประเทศลิทัวเนีย และรางวัลรองชนะเลิศอันดับสองได้แก่ประเทศเช็กเกียครับ